มาแม่มาที่แม่ป้าให้ทุจากนสบายดีกันทุจาสบายดีสบายดีแล้วป้าลุงบายดีลุงบายดีป้าลุงบายดีนี่นะใส่เราอยู่เราอยู่ใส่ตรงนี้นั่นฮึสบายดีเด้อป้าลุงใช้ไอทีนั่น เอาเกือบไปแม่พาลงไปมึงไปไปงมึงอยู่ลุมไปเอาเกือบลูกไปขู่เกือบลูกอยู่ขู่งั้นไปหลังเจ้าเลยลูกจะไปใช้น่ะเราไปข้างหน้าน่ ทิศนะเราไปยังเลาไปนไปดีขังเฮือนเขาบ่เอา่นะเอาไปช่องเมืงค่ะบอกเขาด้วเฮือนอ่านะอาทองบ่ได้อยู่ นี่แม่บอกไปอย่าถิ่มลงกล่องนมนะแม่จะเอาไปจูดอยู่มัดคล้องไว้นี่แล้วมาขวดใช้อธิเจ้านะเจดด้าไปห้องไหนอธิเจ้าะนะฮะไปห้องไหน กระถิ่มลรกอาทิตย์บริยนี่อย่างนี้ไป้อนเดดนะอือฮันคบเต็นลงลรถคบออกจากอันนั้นฮะมาลูกปไปอาทิตย์ได้อยู่ในเฮื่อนยักษ์เจ้าเห็นอาทิตย์ใช่บ่หมอลูกเจ้าเห็นนกไปทางไหน กองประดิษฐนะ์นละอย่าแลนแม่ลูกล่มนะฮะลูกล่มไหนไปดีกันไปดีงามกันไหมหมบไปลูกหวบไป

Đưa cha Đôi Kiên chân đôi Diễn đấy Diễn trăng nơi Vâng, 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 ý vâng, vâng, hệ มันเห็นกระปูอ่ะเองกระปูว่ะมึงโลบเลยลูกอย่าตากแดดแม่อยู่ห้มแน่อยู่ในห้มแน่ลูกจอกติ๊กคนเดียวคนมุมมีมู Cạp nhắn đâu? Cạp mắt nè Hiền không cảm à? Cạp nhắn đâu? Cạp mắt nè Hả? Bây giờ chạp đấy mình bị nâu lên à? Cảm cụ Cạp Cảm cụ hiền à? Rồi Ui đẹp dẹp tẹt lời อย่าแต่โคบเลยดึงน้องในเสือนะเคิืนตึ๊กตึ๊กอยู่ฮะเห็นพุ่งนะฮะเห็นพุ่งบาาเลยนี่อาทิตย์ไปเบียดอ่ะอาทิตย์น่ะไปเบียดอาทิตย์เห็ดเบาจักอาทิตย์ปดิษสธอะไรเลยะจัก ไอทิศเนี่ยบูนไยช้างไปใช้บยนบูชับไปะจะอันไหนไปนะบยชิ้นก็จะไปจากแลดนะเฮ้ยฮอนแหดมาโฮมไปไว้ Thế cầm khôn à đi ừ, đâu Bú Bú cầm không không đâu? không không ôn không không cầm không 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 Hòn không rồi. mẹ không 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 hòn không hòn không hòn hòn đó đúng hòn, búi búi hả? làm ăn ma này nào, bà phi ma hôm đây, ma hôm hì, ma hôm hì đây hòn đèn ăn chồng mấy tủ đấy bạn ơi nếu mà mai này hả bùi mai này ừ mai เมื่อกี้นี่ลงมาลงมาปวดไหล่ปวดเปัดลงมาลูกปัดลงมาเส <c oughs> อยู่ห่างๆกันแน่อยู่ใกล้กันนะไม่ได้อยากแกนะนะล้กันเจ้านะปัดขีดนะลูกลงมาปัดปัดลงมาปัดลูกละปัดเออ ปัดมาปัดอองห้บรดขี้ดินนะเฮบมัดนะอู้ดูเนานะด,ดูดูเนานะดยปัดดูดะปัดดูดูเนาะดยนนะ Bắt đông á luôn ừ, mang ờ bắt bắt mũi thon mang bợtpun mùi thon khăm phun mượt phun mùi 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 phun mùi bắt mùi má luôn ลูกก็จับจะจ่อแน่เออสั่นแล้ววะปัดมาผูกปัดมาผูกๆๆบอนมานอนปัดมาโลดจปัดหลายรอบแล้วมื้อนี้ก็ขึ้นคือเก่าพี่น้องเนาะนอกจากเฮ็ดประตูนี่ยังบ่มีเงินปาลุงเฮ็ดประตูนี่มันก็สิบ่ขึ้นเนาะนี่หาวเล็กอันนีเออปัดลงมา ปัดเอาเอา๋อมันยังปัดเข่าดูกละปัดออกมานอกพี่ปัดออกมาหามาจอยพี่มาเช่เฮ้ยโอ้ยไปสิเอาอไม่กวดตีแม่ว่แพ่งแมว่วนะ่นี่นะลงมาให้แพลงลงเดี๋ยวนี่นะพ่อจิ้มอะไรอืมโอ้ยมาดู ให้เก่งผ่อนป้าป้าไปก่อนไมปขวนนะป้าไปก่อนช้ำอย่าพอดนะมากไว้ก่อนเออพอดมาหนิวิเสียงเพลงกับพอดได้ติ้ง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  <laughs> เออน่เนาะโอยหน้านเนาะป้นออกหนไหมพอบุญเอาขีดินมาเน่กลัถพอนะเบิ้งนี่ป้าแบปนี้เบิ้งแม่ใชบอกป้านออกแบบนี้แบบนี้อือนบอกอม่สนเลยอืใช้ก็ายก็อโอ้อยู้ Lúc ừ, giờ phải lơ nơ nơ bay lơ cái tuần mày mới chơi là mơ nơ มาในรถดเล้ลูกขีตุ่มเน้พ่อบุญบริลือหรอ,อกแต่ว่าติดมาในตีนรถพอ่อฮะมันเปื้อนมันเปื้อนน้ำหันเด้น้ำมือทางเขาเพื่อนเขานี่ขีตุ่มมินค่มมนะม,มินพ่อเลยแมนบ่มินคือตุ่มผ่าแล้วสิอ่อ พ่อปลื้อพ่อบุญเก่งพ่อบุญปล่อยลื้อเอาพ่อบุญบลได้เอาพ่อได้ตั้งใจเอามาลูกหล่ะมันติดในรถติดในรถพอ,อน,น,น,นี่มาปัดในพี่ออกนี่มาไว้นี่นี่นี่มาปัดนี่ลมผัดมานี่ กินบอมังนอดินนดน้กินบอมังนอดกเอาไม่ไยากบ่ไม่ยกินบ่ข้าวกินข้าวกินบ่อกินข้าวนอดกินบ่ขนมกินนมอกินบ่กล้วยชุบี่อย่าเฮ็ดลูกละช่วงนี้ไม่จ่อยกระล่มตรงนี้นะ เชียนเห็นอย่นี้อันน่ามาเหรอน่ามาหยับไปไซขบุญเดินรถเปลือนเนาะโรยรถเปลือนพอบุญล,ล่างนะมันล่นลงนี้บ้าไปเล้เราฮะออกกัเนี่ออกกันเลยนะปั้นออกอยู่บ่ ปัดม for. ina. ั่งดูมันออกอยู uh> <t uh> <t uh> ่บ่มันออกมันยืนจะเปล่าอย่างหายใจอ๋อออกมันยืนนะอืมเพื่อนอาดีนะโดยเพื่อนแม่นะโดยเพื่อนแม่นะโดยเพื่อนแม่กับเพื่อนบ้านกับเพื่อนพ่อเพื่อนพอบุญอนอนตื่นแลยนะฮะตื่นตัวแลยนะ ไพ่ตื่นช่วยนะเามั่วยนะเบาปิททเลนาดไพ่นอนตื่นชวยบ่ไนอนตื่นชวยนุกบอนุนนุงเด้เมิงคนมันยังปากแยงลมบ่ตดนี่ วะลมบ่ะมินดิบม่มินนะให้คนปักเกี้ยงลมในห่มนี่เอาเข่าไปยัลงลูกนะลูกจะเข่าไปยังนะไ <c oughs> ม่แต่สลิปป้าแล้วหอยมยางอยู่นะเออไม่จะเลิ้งว่าแล้วหอยมยางอยู่ออกมาทำไมไอ้กุญแจฮะไอ้กุญแจ เสือวาดได้นี่เบิ้งนแหงแล้ววะนี่แหงแล้วว่ะออกมานอกพี่ดอกชุดใหญ่บาดได้นี่น,น,น,ออน,ดดน,นี่ชุดนอนใหญ่บาดได้นี่เบิ้งแม่ชุกไปตากแดดนี่เบิง้งออกมาก่อนออกมาก่อนแม่จะดึงไปตากแดดทางนั้นให้มันแหงคักนี่ P, อนนเ,เ,เอาไปถืก,ก,กแดดตอนนุกแหละเบิกงเบิกงม่สิเอาไปถึกแดดก็กก๊กมาแหละตอนคอมมาพี่ดุลูกจะเข้าไปันห้อนแดดนั้นออกมาหน่ะแม่ช่วงไหนเป็นไข่นดะ้ฮัน

เอาลำหน่วยพ่อ้องอาหน่พอ่อไปมาตปให้ไปไปเฮ้ห้พ่อข้าไปข้าให้พ่อ่อไกันไน่เหรอพ่อพ่อวันนีุ้้ยสแม่้ยโอ,อเราพแล้วันนี้มาลายเลยโชคม่ยังกลูก,กเดีแค่นี้ปุ่งมันเกิดแต่ปีกายนี่พี่น้องเลยปีนี้อะ บริษันนั่นไนเพิ่นเลยบริเป่าเป่าเคยกจีซือบริษเป่าปุ้งปีนไม่ตายเป่าแนะห่ พิทพีทบอกถือสีก่อนแม่สีเปาห์ให้พิทพีทเด้อแม่สีบอกเด้อจืดเด้อสีเขียวสีเขียวสีแดงสีแดงสีฟ้าสีฟ้าสีชมพูสีชมพูสีชมพูนี่กะสีชมพูนี่นี่ค่ะแม่นเด้อใช้ใช้สีเขียวเด้อสีเขียวนี่นี่นี่โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์นี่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 สีเขียวแมนเอาไม้เีกครั้งหนึ่งเด้อ เขียวสีเขียวนี่สีแดงนี an. ่เนมเนมเนมยพ่เปล่าให้ลูกวันมามินคิวอืมจักเมินคิวอีกก็จะไปปุยปุยต้อเชยอ่ะปุยต้งอเชยปุ้งเนี่ยมาตีกัน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เอาบังสูบฉูบเอาต้องเอาบังฉูบบอกพอชื่อบังสูบมาหายด้เด้อมาชื่อบังูบูบพิ่ืเพิ่มเพ่มคือนำหน้าประตูนายเออมาฉูไปไปอะนะเป่าบ่ไร

สีส pa ้มสีเขียวไงป่าวได้ชุบุบบเฮอเฮ้อเฮ้อมวยชีมวยนะนะภาีป่าววะนี่ ป้าสาป้าลุงป้าจอยกับสิกอจบคลิปเพียงแค่นี้กันขอบคุณขอบคุณหที่เข้ามารับชมทุ่งจ้ากันทุ่งจ้ากันเนาะเป่าอะไรเป่าอะไรเลยทุ่งจ้ากันไปสิเป่าให้เป่าอะไรถ้เนาะถาไปขี่นั่งเป่ามาเมย์มาจมยเป่าให้ทุ่งจ้ากันสบายดีกันทุ่งจ้าบายดีบายดีแล้วป้าลุงบายดีลุงบายดีป้าลุง Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова